สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาต่อจากเมื่อวานเด้อจ้า ตอนนี้เฮาก็หว่านข้าวเสร็จแล้วเด้อจ้า ปีนี้เฮ็ดแค่2ไร่เด้อจ้า เฮาหว่านข้าวเสร็จแล้วเด้อจ้า น้ำที่เมื่อวานมันนองๆเฮาก็ปล่อยออกไปอีกนาหนึ่งแล้วเด้อจ้า ปีนี้บ่ได้เฮ็ดหลายจ้า เฮ็ด2ไร่เด้อจ้า ปีที่แล้วก็สิเฮ็ดหลายจักหน้อยเด้อจ้า ปีที่แล้วเฮ็ดประมาณ4ไร่เด้อจ้า แต่ว่าปีนี้เฮาเฮ็ดแค่หม้องนี้เด้อจ้า เฮ็ดแค่2ไร่ อากาศตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่จ้า ลมพัดมาตลอดเลยเด้อจ้า เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว พ่อแม่พี่น้องหนาวกันบ่จ้า นี่เด้อจ้า หลังจากที่เฮาลงมาเบิ่งข้าวที่หว่านแล้วแล้วเด้อจ้า เฮาก็มาเก็บกระปูเด้อจ้า แต่ว่าตอนนี้เฮาเก็บแล้วแล้วเด้อจ้า ตอนนี้มันอยู่ในถังเด้อจ้า เดี๋ยวเฮาก็สิเอาไปเทไว้ด้านบน ลมก็พัดมาเด้อจ้า แต่ว่าบ่ได้พัดแฮงคือเมื่อวานเนาะจ้า หม้องนั่นก็สิเป็นควายเฮาเด้อจ้า นี่จ้ะ แดดบ่ร้อนปานใดเด้อจ้ะมื้อนี้ แดดอ่อนๆเด้อจ้ะ น้ำหม้องนั่นก็ยังเหลืออยู่เด้อจ้ะ เหลือเพราะว่าหม้องนั่นมันเป็นเนินเด้อจ้ะ มันเป็นเนินขึ้นมาทางนี้เด้อจ้ะ หม้องนั่นมันก็สิลุบลงไปแล้วมันก็สิเป็นเนินขึ้นมาเด้อจ้ะ หม้องนั่นน้ำมันก็สิยังขังอยู่เด้อจ้ะ แต่ว่าหม้องอื่นน้ำมันก็กระจายแล้วเด้อจ้ะ หม้องนั่นก็น่าสิเป็นหลุมที่ควายเคยอยู่เด้อจ้ะ นั่นจ้ะ นี่จ้ะทุกคน แนมจากหม้องนี้ก็ยังเห็นเด้อจ้ะเม็ดข้าวนั่นจ้ะ แต่ว่าไฮ่นี้บ่ได้หว่านหลายปานใดเด้อจ้ะ ประมาณสามกระสอบเด้อจ้ะไฮ่นี้ แต่ว่าไฮ่นี้ก็สิหว่านหลายกระสอบจักหน่อยเด้อจ้ะ หว่านสี่กระสอบเลยเด้อจ้ะ ลมก็พัดมาตลอดเลยเด้อจ้ะ เดี๋ยวเฮาก็สิพาไปเบิ่งกะปูที่เฮาจับได้เด้อจ้ะ ไปเบิ่งกันเลยจ้ะ นี่จ้า ปูที่เฮาจับได้เด้อจ้ะ ก็ได้พอเอาไปหมกอยู่เด้อจ้ะ เอาไปเฮ็ดเป็นหมกปูเด้อจ้ะ แซ่บๆ จ้ะพี่น้อง มีปูตัวน้อยนำจ้า แล้วก็มาอัปเดตน้ำของคลองเฮามื้อนี้เด้อจ้ะ ก็กำลังสิเต็มคลองแล้วเด้อจ้ะ แบบว่าเปิดน้ำใส่เมื่อวานนะจ๊ะ เมื่อวานยังประมาณหัวเข่าอยู่เลยจ้ะ มื้อนี้ก็ได้หลายแล้วเด้อจ้ะ หลายเติบเลยจ้ะ เกือบสิเต็มคลองแล้วเด้อจ้ะเนี่ย เดี๋ยวเฮาเอากะปูขึ้นไปเก็บเลยเด้อจ้ะ อันนี้ก็เป็นปูเด้อจ้ะ ที่ยายเก็บได้ก่อนหน้านี้เด้อจ้ะ เฮาก็สิเอามาเทรวมกันเลยเด้อจ้ะ นี่เด้อจ้ะ ก็สิเป็นปูทั้งหมดเด้อจ้ะ ที่เฮาเก็บได้เด้อจ้ะ ถ้าไผชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนำจ้า ไปแล้วเด้อจ้า สวัสดีจ้า